สวัสดีค่ะ เพิ่มเติมจากคลิปดูดวงให้เมื่อวานนะคะ ก็มีวิธีแก้ไขอะค่ะ สำหรับรับมือกับดวงที่จะมาถึงนะคะ ดวงนี้จะมาประมาณกรกฎา 2565 ประมาณนี้นะคะ ถ้ากะไม่ผิดนะคะ กรกฎา 2565 ก็รับมือตั้งแต่วันนี้ได้นะคะ ก็คือรักษาศีลห้าเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็ให้ดีที่สุดก็คือซื้อผ้าไตรอะค่ะ มาหนึ่งผืนชุดใหญ่นะคะ ผ้าไตรจีวรชุดใหญ่ประมาณ 1,200 บาท แล้วก็จะมีโตกหรือพานที่เป็นสีทองอะค่ะ ที่เขามีอยู่ที่ตามวัดน่ะ ก็เอาผ้าไตรมาวางนะคะ เวลาเรานั่งสวดมนต์เราก็มองไปทุกวันทุกวัน เราก็บอกว่า ถ้ามีโอกาสขอให้ได้บวชนะคะ ก็คือทำตั้งแต่วันนี้ค่ะ ทำตั้งแต่วันนี้นะ แล้วก็สวดมนต์ แล้วก็มองผ้าไตรไว้ แล้วก็ขอให้มีโอกาสได้บวชนะคะ เพราะถ้าได้บวชหนึ่งพรรษาในปีหน้านะคะ ทุกอย่างก็คลี่คลายแล้วค่ะ ตอนนี้ก็รักษาศีลห้าไปก่อนนะคะ แล้วก็คนใกล้ตัวนะคะ ทนายที่อยู่ใกล้ตัวนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปเอาไกลมากนะคะ เสียดายเงิน ขอโทษด้วย ก็เป็นห่วงทั้งทุกคนนะคะ ทั้งลุงทั้งป้า แล้วก็คุณแม่ด้วย แล้วก็หลายๆ คนเนาะ ก็กราบขอโทษที่ไม่ได้เข้าไปดูทุกคนนะคะ ถ้าวันไหนมีโอกาสก็จะแวะเข้าไปดูบ้างนะคะ เพราะว่ามีงานอยู่ ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ คลิปนี้ คือการที่เราจะมีโอกาสกรรมฐานบ้างนะคะ กรรมฐานบ้าง นั่งสมาธิสักวันหนึ่ง 10 นาที 15 นาที 20 นาที ก็อาราธนาพระก่อนนะคะ สมาทานศีลก่อน ก่อนนั่งสมาธิ คลิปนี้ไม่มีอะไรเยอะนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรขึ้นมาให้เห็น เพราะว่าทุกอย่างถ้าเราไม่ทำอะไรใครก่อนก็ไม่มีนะคะ ก็ประมาณนี้ ก็คือเอาผ้าไตรจีวรนะคะ ซื้อมาเลย แล้วก็มาวางไว้ แล้วก็มองทุกวัน สวดมนต์ก็นั่งมอง แล้วก็พูดทุกวันว่า ถ้ามีโอกาสขอให้ได้บวชสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ 1 พรรษาประมาณนี้นะคะ อาจจะบวชก็ได้ไม่บวชก็ได้ แต่นี่เป็นคำแนะนำการแก้ไขของดวงคุณลุงนะคะ ที่ต่อจากเมื่อวาน ก็ขอให้โชคดีนะคะ มีความสุขขอบคุณคนที่อยู่ข้างๆลุงแล้วก็เป็นมิตรแท้ลุงนะคะ คุณยาย ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ